ข้าวตราฉัตรเข้ารับรางวัลอย.ควอลิตี้อวอร์ดปี 2563 ชูจุดแข็งคุณภาพสม่ำเสมอ มาตรฐานข้าวปลอดภัย ตรวจสอบย้อนกลับได้ทุกขั้นตอน บริษัทข้าว CP จำกัดหรือข้าวตราฉัตรได้รับรางวัลอย.ควอลิตี้อวอร์ดปี 2563 ถือเป็นโรงงานผลิตข้าวสารบรรจุถุงรายเดียว ที่ได้รับรางวัลพร้อมชูจุดแข็งข้าวปลอดภัย ตรวจสอบย้อนกลับได้ทุกขั้นตอน สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคทั่วประเทศและทั่วโลก ซึ่งเป็นภารกิจบริษัทให้ความสำคัญและดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ควบคู่ต่อความรับผิดชอบที่มีต่อสังคม และที่สำคัญบริษัทมีการผลักดันศักยภาพของเกษตรกรไทย ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพราะเราเชื่อว่าเมื่อผู้ผลิตมีแหล่งเพาะปลูกที่ดี เกษตรกรไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดี ผู้บริโภคมั่นใจได้รับประทานข้าวคุณภาพดี สิ่งเหล่านี้จะทำให้เกิดความยั่งยืนไปพร้อมๆกัน คุณสุเมธเหล่าโมลาภรณ์ประธานคณะผู้บริหารกลุ่มธุรกิจการค้าระหว่างประเทศ รับผิดชอบธุรกิจข้าวและอาหารเครือ CP เปิดเผยว่า ถือเป็นความภาคภูมิใจร่วมกันทั้ง 3 ฝ่าย ระหว่างผู้ปลูกหรือเกษตรกรสมาชิกก็รู้สึกภูมิใจ ว่าข้าวที่ตนเองปลูก ได้การรับรองว่าเป็นข้าวที่ดี มีคุณภาพตามมาตรฐานผลิตข้าว GAP จากกรมการข้าว ในส่วนผู้ผลิตก็ภาคภูมิใจในมาตรฐาน และความปลอดภัยของการผลิตทุกขั้นตอน เพราะบริษัทมีโครงการส่งเสริมการปลูกข้าว พัฒนาเกษตรกรสมาชิก Smart Farmer เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการเพาะปลูกข้าว ให้ได้ทั้งปริมาณและคุณภาพ ตลอดจนเป็นแหล่งตลาดรับซื้อและผลผลิตคืนจากเกษตรกรสมาชิก จนนำข้าวทุกเมล็ด เข้าสู่ระบบปรับปรุงคุณภาพข้าวภายใต้โรงงานข้าวนครหลวง ก่อนบรรจุถุงเพื่อส่งต่อไปยังผู้บริโภค และผู้บริโภคก็มั่นใจได้ว่าข้าวที่รับประทานสะอาด ปลอดภัย ได้มาตรฐานแน่นอน
การที่บริษัทข้าว CP นะครับ ที่เป็นผู้ผลิตสินค้าข้าวตราฉัตรได้รับรางวัลอย. Quality Award อีกครั้งหนึ่งนะครับจริงๆแล้วเนี่ยปีนี้ต้องถือว่าเป็นปีที่ 3 เราได้รับรางวัลเนี่ยในปี 2013 แล้วก็ 2019 แล้วก็ปีนี้ 2020 ก็ถือว่าเป็นปีที่ 3 ที่ทางทีมงานข้าวตราฉัตรหรือข้าวบริษัทข้าว CP ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติครั้งนี้ครับก็ต้องเรียนว่าเกณฑ์การตัดสินในรางวัลอย.เนี่ยประกอบไปด้วยหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวคุณภาพสินค้าแน่นอนนะครับถ้าพูดถึงอย.ผู้บริโภคก็ย่อมนึกถึงในเรื่องของคุณภาพนะครับนอกเหนือจากคุณภาพจริงๆแล้วเนี่ยก็มีเรื่องของการบริหารจัดการมีเรื่องของนวัตกรรมนะครับแล้วก็มีเรื่องของการทำธุรกิจอย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็รวมทั้งเป็น ธุรกิจที่ไม่ใช่เฉพาะสินค้าข้าวที่จำหน่ายในประเทศไทย จริงๆแล้วก็รวมไปถึงสินค้าข้าวที่เราส่งออกไปทั่วโลกด้วย ก็ถือว่าเป็นการให้รางวัลในภาพรวมของ กิจการของบริษัทข้าว CP ครับก็ก่อนอื่นต้องบอกว่าในเรื่องของการแข่งขันในเรื่องของสินค้าข้าวนอกจากในประเทศไทยและตลาดโลกที่บอกไปแล้วเนี่ยต้องขอบอกว่ากฎระเบียบการค้าของโลกนะครับเรื่องของ เกณฑ์แล้วก็ข้อบังคับต่างๆที่สังคมโลกได้กำหนดให้ทั้งผู้ผลิตนะครับแล้วก็เจ้าของสินค้าเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขอบอกว่าไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของตัวคุณภาพนะครับเราเองเนี่ยจะต้องทำสินค้าที่เป็น ผลดีต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียตลอดทั้งห่วงโซ่อุปทานทั้งหมดนะครับแล้วก็รวมทั้งในส่วนของเป็นสินค้าที่มีเรื่องของรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างไรนะครับมีความแสดงออกถึงเรื่องของการเป็นบริษัทที่ดูแลในเรื่องของความยั่งยืนในภาพรวมทั้งหมดเลยหรือไม่อย่างไร ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของสินค้าข้าวนอกเหนือจากการแข่งขันกับประเทศอื่นๆแล้วนะครับการได้รับรางวัลในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นเครื่องยืนยันนะครับว่าสินค้านอกจากข้าวของ CP แล้วซึ่งต้องเรียกว่าเป็นตัวแทนของข้าวประเทศไทยได้เลยนะครับเพราะครั้งนี้ต้องบอกว่าสินค้าข้าวเป็นรางวัลข้าว CP เป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็เป็น โรงงานแรกนะครับที่ได้รับรางวัลอย.ในครั้งนี้นะครับ